สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดนิเวศธรรมประวัติตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศใต้ตรงข้ามกับพระราชวังบางปะอินก่อนสร้างวัดบริเวณนี้มีความสัมพันธ์เพราะเคยเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินหลายพระองค์สืบมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดขึ้นปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า แล้วเสร็จปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นพระอารามสำหรับทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับที่พระราชวังบางปะอิน ตลอดจนมีพระราชประสงค์ที่จะบูชาพระพุทธศาสนาและเพื่อให้อาณาประชาราษฎร์ชมเล่นเป็นของแปลกยังไม่เคยมีในพระอารามอื่นและเป็นของมั่นคงถาวรสมควรเป็นพระอารามหลวงในหัวเมืองด้วยมีพระราชดำริว่าศาสนาไม่ได้อยู่ที่อิฐปูนการสร้างวัดในพุทธศาสนาไม่มีข้อบังคับว่าจะต้องสร้างเป็นรูปอย่างไร วัดมีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบโกธิกศิลปะสมัยกลางของยุโรปทั้งกำแพงซุ้มประตูหอระฆังศาลาการเปรียญหมู่กุฏิอาคารทุกหลังโดยเฉพาะพระอุโบสถของวัดมีโดมหอคอยปลายแหลมตามอย่างของโบสถ์ในคริสตศาสนา บริเวณยอดโดมมีหอนาฬิกาและระฆังชุด เหนือขึ้นไปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสเป็นพระประธานออกแบบโดยพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐวรการผสมผสานศิลปะแบบประเพณีนิยมกับแบบตะวันตกเข้าด้วยกัน บริเวณฐานชุกชีที่ประดิษฐานพระประธานก็มีลักษณะเหมือนที่ตั้งไม้กางเขนในโบสถ์ ช่องหน้าต่างเป็นหน้าต่างโค้งและเมื่อหันกลับมองบนฝาผนังด้านหน้าของพระประธานจะเห็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องต้นประดับด้วยกระจกสี จากนั้นเสด็จออกไปยังมณฑลพิธีถวายผ้าป่าหน้าพระอุโบสถทรงรับผ้าไตรจากหม่อมราชวงศ์ดำรงดิษฐ์ดิศกุลทรงพาดผ้าไตรระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าป่าเพื่อนำปัจจัยไปทำนุบำรุงพระอารามทรงวางผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้า พระราชวชิระสารสุธีอเนกมนุนโยเจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติพิจารณาผ้าป่า วัดแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายมีพระสงฆ์จำพรรษา ยี่สิบเอ็ด รูปสามเณร หนึ่งร้อยสิบหก รูป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามและวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเขตพระนคร วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่สี่ทรงสถาปนาขึ้นตามโบราณราชประเพณีว่าด้วยการสร้างวัดประจำพระนคร ตั้งอยู่ใกล้พระบรมมหาราชวังนามวัดมีความหมายว่าวัดที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสร้าง ทั้งนี้ทรงวางแผนก่อสร้างและกำหนดศิลปกรรมในวัดด้วยพระองค์เองสถานที่สำคัญได้แก่พระวิหารหลวงหลังคาลดซ้อนกันสองชั้นแบบไทยประเพณีหลังคามุงกระเบื้องกาบูเคลือบสีส้มอมน้ำตาลอย่างกรุงศรีอยุธยา ประดับหินอ่อนสีเทาขาวจากเกาะสีชังมีพระพุทธสีหังคปฏิมากรเป็นพระประธานพระวิหารหลวง ด้านหน้าบุษบกเหนือรัตนบัลลังก์ประดิษฐานพระนิรันตรายมีความหมายว่าปราศจากอันตราย ภายในพระวิหารหลวงมีจิตรกรรมฝาผนังภาพเทพชุมนุมในหมู่เมฆสีฟ้าพระราชพิธี สิบสอง เดือนและภาพจำลองเหตุการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคาในพระบรมมหาราชวัง ภายหลังพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินแล้วเสร็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทอดพระเนตรนิทรรศการการอนุรักษ์บานประตูหน้าต่างประดับมุกศิลปะญี่ปุ่นในประเทศไทยที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามร่วมกับสถาบันวิจัยมรดกทางวัฒนธรรมแห่งชาติกรุงโตเกียวและกรมศิลปากรจัดขึ้นเนื่องในวาระครบ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีแห่งการสถาปนาพระอาราม ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบถึงความเป็นมาของการอนุรักษ์บานไม้ประดูประดับมุกศิลปะญี่ปุ่นภายในพระวิหารหลวงวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นงานประดับมุกชั้นสูงของญี่ปุ่นยุคเมจิอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สั่งทำขึ้นจากเมืองนางาซากิจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ ชิ้น และเพื่อสานสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและญี่ปุ่นผ่านงานศิลปกรรมที่ทรงคุณค่าให้เกิดความภาคภูมิใจและต่อยอดความรู้ด้านการอนุรักษ์ศิลปกรรมให้กว้างขวางยิ่งยิ่งขึ้นไป จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิต วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรทองไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด จนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิพิธโภคภูเบศรเป็นผู้บัญชาการกองทัพในส่วนการรักษาพระนครในคราวกบฏเจ้าอนุวงศ์ทรงก่อตั้งกองบัญชาการบริเวณวัดแหลมนี้เมื่อปราบกบฏเสร็จสิ้นทรงร่วมกับพระอนุชาและพระกนิษฐาเจ้าจอมมารดาเดียวกันสี่พระองค์บูรณปฏิสังขรณ์วัดแหลม และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชได้พระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรมีความหมายว่าเป็นวัดของเจ้านายห้าพระองค์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้สร้างสวนดุสิตจึงทรงทำผาติกรรมสถาปนาวัดขึ้นใหม่โดยรวมวัดดุสิตหรือวัดดุสิตารามที่อยู่ใกล้กันพระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม และมีพระราชดำริให้วัดแห่งนี้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมสำหรับมหานิกายให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ทั้งทรงสร้างเสนาสนะภายในพระอารามเช่นพระอุโบสถ พระที่นั่งทรงผนวดพระที่นั่งทรงธรรมและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระพุทธชินราชและอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานพระอุโบสถที่ออกแบบอย่างงดงามโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ปัจจุบันมีพระธรรมวชิราธิบดีเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุสงฆ์เจ็ดสิบสองรูปสามเณรสิบรูปรวมแปดสิบสองรูป สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายเรื่องการ